สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้กะ ข้าวเจ้ามาปั่นข้าวหรือว่ามาซีข้าวมานวดข้าวแล้วพี่น้อง ก็ รอบนี้รอบสองเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้จักกระสอบมาลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิซ้ำเก่าบ่หรือสิได้ลื่นเก่าเนาะ พ่อข่อยให้เพิ่น อยากไปกัดกับเจ้าเนาะสามสหายเพิ่น แต่มื้อนี้บ่แม่นเจ้าเก่าเนาะพี่น้อง เจ้าเก่ารถเพิ่นเพเพิ่นก็เลย เพิ่นยังแปลงรถบ่แล้วแปลงเครื่องอันปั่นข้าวบ่แล้วแหละเนาะก็เลยอันนี้เป็นเจ้าใหม่ ส่วนเจ้าเก่าก็บัดเกี่ยวข้าวงานเนาะบัดเกี่ยวข้าวงานจังให้เพิ่นมาปั่นแล้วก็จังคิดเฉลี่ยกันกับรอบที่แล้ว แต่อันนี้สิเป็นเจ้าใหม่ อันนี้สิเป็นนั่น ของคนบ้านข่อยเองของคนบ้านห้วยยาง เพิ่นมาปั่นข้าวคนแถวนี้เนาะเพราะว่ารอคิวกันนานช่วงนี้เขาไปปั่นข้าวบ้านนั้นบ้านนี้หลายนะพี่น้องถ้ามีรถผู้ใดมาปั่นก็คือปั่นไปก่อนเนาะ เพราะว่าถ้ามีมาปั่นแถวนี้เมื่อกี้นี้เพิ่นก็ปั่นนาเบาแง้มแล้วก็ เลยมาปั่นนาข่อยนะ แต่อันนี้ก็คนงานเพิ่นหลาย ปกติก็สิคนงานหลายสิแล้วก็บ่ได้ซอยเพิ่นดอกเนาะ ว่าเพิ่นก็ คนงานหลายอยู่แล้วเพิ่นก็ เฮ็ดเองเพิ่นเบิดทุกอย่างแหละ ก็มาลุ้นนำกันเนาะพี่น้อง ว่าสิได้จักกระสอบข้าวก็บ่ค่อยแห้งปานใดรอบนี้เนาะ
ปีหน้าเราแปดพุทธมาใส่ คือเลขหกโตก่อน จะบอกว่าขี้โหดไม่ได้ <laughs>
เพิ่นกำลังเตรียมเนาะ
คือมันเป็นล้านเลย
เลขหกโตก่อนก่อนที่
ป้ามันสมองมันไม่ได้ผ่าน
มักสมอง
เก้อเก้อมาแม่เก้อ
หัวเชียงไคเลย
เข้ากับกองประมาณนี้ก็บ่แน่ใจว่ามันลายกว่าสุดที่แล้วบ่เนาะก็ลืมไปเลยพี่น้องเอ้ย กับสิลื่นก็ลื่นน้อยหนึ่งนี่แหละเนาะ จักว่าลื่นแต่ขี้เพื่องก็บ่ฮู้มาทาเบิ่ง ตอนนั้นผลผลิตพู้นแหละพี่น้อง ตอนเพิ่นปั่นแล้วพู้นแหละเนาะ พอลังเถื่อกองใหญ่ซื่อมีแต่ขี้เพื่องก็มีเนาะ
ทางนี้มันจะดอน ทางเราบ่ดอนยักเถื่อ ดีแน่ดีจะทอดเดือน12คือใจเขางั้นจะเลย
ลูกไปเขางั้นบ่มี
ตอนนี้ก็เริ่มแล้วเนาะพี่น้อง เข้าควันกลุ่มๆ ให้อยู่คนงานเพิ่นหลายมีแต่ผู้ชายพี่น้อง อยู่ฝั่งลาวส่วนมาก เจ้าของนานี่สิบ่ได้ซอยเพิ่นเพิ่นจัดการเองเนาะนอกจากว่าคนเพิ่นบ่หลายก็ซอยเพิ่น วาง เต็มๆเหมือนกันเลยพี่น้องนี่ บ่าวจอน อันนี้เอาไว้วางกระสอบบ่ให้มันล่มเนาะ ดินมันเปียกพี่น้องยันก้นกระสอบข้าวมันเปียกเนาะก็เลยเอาเฟืองแห้งมาห้องไว้ก่อน สิฮอด40สอบอยู่บ่พี่น้องน่าจะฮอดอยู่ค่อยว่าเนาะเผลอๆก็40กว่า คะแนนสีเดาถึก ยายเอามา พ่อเพิ่นก็ขึ้นไปที่มัดข้าวลงให้กับเจ้าเนาะ ปีที่แล้วปั่นรอบเดียวเลยพี่น้องปีนี้ปั่น3รอบพู้นแหละจังสิแล้วนะ เบิดทงเนาะ นี่พี่น้อง เต็มๆเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็มีรายงานเนาะพี่น้อง ปั่นนาเฮาแล้วก็ไปต่ออีก แต่ละมื้อก็จนค่ำจนมืดพู้นแหละเนาะเพื่อเพิ่นสิได้กลับบ้านกลับช่องก็ได้ คิวเพียบเนาะ แต่ละมื้อก็ลูกค้าโทรตามทางนั้นทางนี้ ยามนี่ก็เจ้าปั่นหลายเลย ว่าแต่ว่าสิได้หลายกว่าอันเก่า คือว่าข้าวแปรลงแปรลงจักสิได้จักสอบดอกเนาะ ค่าปั้นเพิ่นก็20กระสอบต่อข้าว1สอบคือเก่าเนาะพี่น้องซ้ำกันเบิดเนาะบ่ว่าอยู่ไสก็ได้ ถ้าคิดเป็นกระสอบนี่ข้อยก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นเอาสอบละเท่าใดถ้าคิดเป็นเงินหั้นน่ะเนาะ แต่อันนี้เพิ่น เอาเป็นข้าว ข้าวเหี่ย แก็บวังปั้นข้าวรอบที่แล้วซุมข้อยก็เอาไปใส่อันคุมผลไม้เบิดเลยเนาะเอาไปเฮ็ดขี้ฝุ่นเบิดเลยพี่น้อง บางหันกองจนพูน เฮ็ดหยังมุม มุมหาหยังฮะ ข้าวมีสองชนิดเนาะพี่น้อง อันนี้แบบว่าลายๆแดงๆเนาะ แล้วก็อันนี้สิเป็น ข้าวอีกสายพันธุ์หนึ่ง เม็ดมันก็สิต่างกันอยู่พี่น้อง ถ้าลุ้นนำกันเนาะพี่น้อง ว่าสิได้เท่าใดเนาะ ถ้าปั่นรอบนี้แล้วก็เหลือแต่ปั่นเข้างั้นพี่น้องบัดนี้พบ ปั่นเข้างั้นรอบสุดท้ายแล้วก็คือจบบัดนี้เนาะ ปีที่แล้วได้เข้า ทั้งหมด90กว่ากระสอบเนาะบ่ฮอด100ซ้ำ ปีนี้บ่ฮู้ว่าสิได้เท่าใด มาลุ้นกันบัด ปั่นเข้างั้นพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าปีนี้มันปั่นทยอยปั่นทีละนิดเนาะปีที่แล้วมันปั่นบัดเดียวกันนะ ปั่นพร้อมกัน ก็เลยยังบ่ฮู้ว่าสิได้เท่าใด ถ้าบ่ปั่นเข้างั้นแล้วพู้นล่ะพี่น้องจังฮู้ว่า ปีกายนี่กับปีนี้ไผสิได้หลายกว่ากัน ปีนี้ก็น่าจะได้ลื่นเก่าเนาะเพราะว่าพ่อเพิ่นก็ มีนาหยอดเพิ่มแล้วก็ นาดำแถวโน้นนี่ก็ดำเพิ่มนะพี่น้องเอ้ย ก็น่าจะได้กว่าเก่าปีที่แล้วแหละ เข้ากับเรือบ่ได้หลาย ตอนนี้เบาล้าวกับเอื้อยเพิ่นก็มาแล้วพี่น้อง โอ้ย บักเกอร์กับบักมุมมันก็หาหนูขนาด หนูเข่ากองเข่าพี่น้อง มุมมุมมุม เด้อ หาหนูพี่น้องเอ้ย เข้าใกล้สิเบิดเลย คิดแต่ว่ามันสิได้ลายสับเก่าบ่ฮู้สิสับหรือบ่สับ หรือสิสับกันก็บ่ฮู้พี่น้อง จักได้จักสอบเลยเขาก็ได้20 ปลายสอบพี่น้อง แล้วว่าสิบ่สับโตรอบว่าหันซะบ่จักเนาะ เข้าใกล้สิเบิดเลยหนูแล่นออกจากโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใกล้แล้วได้แล้ว ได้แล้วมุม โอ้ยบักมุมได้อีกแล้วโตที่สองแล้วพี่น้อง หนูมันแล่นออกจากอันบ่อนพื้นบ่อนไว้กองเข่าเนาะเบิ้งลูกเบิ้งตัวใหญ่สำได้เบิ้งลูกเบิ้ง โอ้มันครบตายเลย หนูมันเข้าไปส้นกินกองเข่า ตอนนี้เข่ากับปั้นเบิดแล้วพี่น้อง เรือแต่อันเพิ่นเสียขี้ล้านเพิ่นเทในแยงโซมันหล่นลงไปเนาะ แล้วก็สิฮุบเครื่องใส่ จักได้จักสอบแล้วบัดนี้สินับเบิ่งพี่น้องเอ้ย บักมุมก็หาหนูกันต่อไป หนูมันอยู่ตามพื้นอันนี้เพิ่นได้สองโตแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็แล้วแล้วเนาะพี่น้องสรุปแล้วว่าสิได้ประมาณ40 40ปลายก็ได้ลื่นรอบที่แล้วสอบเดียวเนาะรอบที่แล้วได้37รอบนี้ได้38พี่น้องเอ้ยลื่นสอบเดียวเนาะ แต่เพิ่นก็ปกติก็40เพิ่นเอาไปซองกระสอบแต่นี่มันพอกระเทินเพิ่นก็เอาไปซองสอบเลยเนาะ ได้38เพิ่นถอดซองก็ เหลือ36พี่น้องเอ้ย เหลือ36กระสอบนี่เด้เนาะ เฮาก็ยังสิเทียนออกอยู่ เทียนใช้สอบเฮาเองแต่พอลาเทียนออกมันก็ น่าจะได้อยู่37 38คือเก่าเองแหละหรือว่า39ก็ประมาณนั้นแหละเนาะ แต่อันนี้เวลาเพิ่นใส่สอบเต็มๆเวลาเพิ่นเอาไปก็สิเอาไปสอบเต็มๆมันสิคือกันซองกระสอบเนาะ ก็เท่ากับว่า ซองรอบก็ เอาแต่โตมันเหลือก็ประมาณ71สอบเนาะรอบทบิดเหลือ35รอบนี้เหลือ36พี่น้อง ก็71กระสอบก็ประมาณนี้แหละ บัดนี้ก็พู้นแหละพี่น้องถ้าบัดปั่นเขางั้นพู้นเนาะมารุ่นอีกรอบสุดท้ายว่าสิได้จักกระสอบรวมแล้วว่าสิได้เท่าใดทั้งหมดปีนี้เนาะ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้กันเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้เด้อพี่น้อง ก็สิพากันหาเทียนเข่าก่อนเนาะ
โอ้ยไปหาเห็ดกินเด้อ
พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดี
จะบ่อยากพ่อเขา
สวัสดีพี่น้อง